สวัสดีครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อยาวๆอีกสักหนึ่งช็อตนะครับจนกว่าจะออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ กับการ กู้รถบรรทุก หกล้อเบรกแตกนะครับใจกลางสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ รถคันนี้เบรกแตกนะครับพุ่งชนเสาไฟฟ้านะฮะ พุ่งชนเสาไฟฟ้าตอนนี้ทีมงานปฏิบัติการกู้ก็กำลัง เตรียมอุปกรณ์จัดการ เพื่อที่จะยกรถออกจากพื้นที่นะครับ หลังจากคลิปแรกที่เราได้ลงไปนะครับอ่า ครับ เรามาต่อคลิปที่สองเลยนะครับผมอืม ดูกันยาวๆจนกว่าจะออกจากพื้นที่ครับ มาดูนะครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก ในการลากรถบรรทุกคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆครับ ว่าผลจะเป็นยังไงครับผม ครับผมเนื่องจากรถคันนี้นะครับ เป็นรถบรรทุกดินนะครับแต่ว่า ตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยครับเป็น รถเปล่านะครับรถเปล่า ไม่ได้บรรทุกอะไรมานะครับ แล้วคาดว่าเบรกแตกแล้วเอาไม่อยู่ฮะแล้ว ผู้ขับรถนะครับได้กระโดดลงจากรถนะครับแล้วก็ ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับกระลงจากกระโดดลงจากรถนะครับแล้วก็ให้รถไหล มาชนที่เสาไฟฟ้านี่ครับอืม แต่ถ้าไม่มีเสาไฟฟ้าก็ ก็ก็ คงจะมีอุบัติเหตุใหญ่ มากกว่านี้ครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเสาไฟฟ้าก็จะมี ก็อาจจะพุ่งไปชนร้านค้านะครับอืม อีกไม่เกินสิบเมตรนะครับ ร้านค้าก็จะมี คนที่เขานั่งขายของอยู่ ถ้าไม่มีเสาไฟฟ้านี่ก็ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับเหตุการณ์นี้อืม แม้แต่ ผู้ขับขี่รถบรรทุกก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากกระโดด ลงจากรถนะครับ กระโดดลงจากรถได้ทันก็ไม่มีได้รับบาดเจ็บ แต่มีแต่รถที่เสียหายพังยับเยินนะฮะ นี่ปากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะอ่า มันจะเป็นปีดีนะครับปีดีหนึ่งนะฮะ อ่าตอนนี้ ก็ทดสอบแล้วครับทดสอบ ยกแล้วนะครับผมอืมอ่า
ล้อลอยแล้ว
โอเคทดสอบการยกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ จะได้ลากออกจากพื้นที่แล้วนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวเราก็ดูกันยาวๆจนกว่าจะออกจากพื้นที่ได้ครับ อืม ทีมงานก็เช็คของเช็ค อุปกรณ์ครับ
เฮ้ย
ว่าโอเคหรือยังอืม เนี่ย
ปฏิบัติการใกล้สำเร็จ
ผู้คนก็เฝ้าลุ้นเฝ้าเฝ้าคอยติดตามครับ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรอีกหรือเปล่าอืม ได้ทำการยก รถลอยขึ้นไปแล้วครับ
เขาเขาค้ำยังไง
ดูว่าจะ ทำอย่างไรต่อ
ไม่หลุดเลย
ตอนนี้รถก็ติดเยอะนะครับตอนนี้รถติดมากนะครับช่วงนี้รถติดเยอะๆเลยเส้น
ตอนลากไปมันจะไม่หลุด
เจ็ดสิบเอ็ดไปถนนคลองตันนะครับอืมไปสี่แยกคลองตันแต่ส่วนตรงนี้เป็นส่วนปากซอยนะฮะปากซอยเจ็ดสิบเอ็ด ปากซอยเจ็ดสิบเอ็ด อืม
ไปนั่นโซ่
มันจะเป็นอีกห้าสิบเมตรจะถึงปากซอยครับ อีกห้าสิบเมตรก็จะถึงปากซอย คลองตันเอ้ยปากซอยตรงนี้เจ็ดสิบเอ็ดนะครับท้ายซอยก็จะเป็นคลองตันอืม
เอารถไปก่อนนะ จะไปคุณ ไม่เจ็บไม่น่าจะไปนะ ไม่มีคนอุบัติเหตุเลย
นะครับตอนนี้ทำการยก ลอยขึ้นไปแล้วครับ
คนขับหรือเปล่า
ก็จะรอดูเหตุการณ์ว่าจะยังไงต่อ ประเมินสถานการณ์อืม อ๋อต้องก็ต้อง
รถไฟก่อนไป
ปิดถนนก่อนนะฮะเพราะว่าจะต้องย้อนกลับไปทางด้านคลองตัน เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาปิดถนนฮะ รถจะต้องย้อนกลับไปทางคลองตัน เพื่อที่จะนำรถไปที่สน.คลองตัน อืม
ไปกรุงเทพ
รถสภาพพังยับเยินครับพังยับเยินเลย
อ่าปฏิบัติสำเร็จ
ช่วงนี้ช่วงประมาณ หกโมงกว่านี่เลยรถเยอะมากครับ อ่าตอนนี้ได้ทำการ ขยับแล้วครับขยับขยับไปละทีละนิด
การสำเร็จ
เจ้าหน้าที่ตำรวจปิดถนนให้เรียบร้อยครับทำการขยับแล้ว
งานเข้า
อ่ามาลุ้นกันครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับ
เข้า
อ่า อ่าลุ้นตอนนี้
อ่า
ปิดถนนกำลังเลี้ยวครับ
ปัญหาเกิดโซ่
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ โซ่ขาดครับ อ่าครับงานเข้าแล้วครับโซ่ขาด ปิดถนนทั้งสี่เลนเลยครับงานนี้
ปัญหาเกิด ขวางถนนสองเลนเลยงานนี้
อ่าครับ โซ่รถบรรทุก ขาดนะครับตอนนี้ที่ใช้ลาก เจ้าหน้าที่ จะแก้ไขประการใดนะครับ โอ้โห ติดถนนขวางสี่เลนนะครับใจกลางเมืองครับ ไม่ต้องบอกว่าสาหัสขนาดไหน อืม
โอ้รถติดยาวงานนี้
อันนี้นะครับ รถใหญ่ผ่านไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ติดขวางถนนทั้งสี่เลนเลยนะครับทั้งขาเข้าขาออก เนื่องจากรถลากโซ่ขาดครับ เนื่องจากรถลากโซ่ขาด รอดูครับ ต้องขยับใหม่ครับต้องขยับใหม่ ใส่โซ่ใหม่ครับ ต้องเร่งรีบด้วยนะครับตอนนี้รถติดเยอะมากๆครับตอนนี้ ติดตั้งขาเข้าขาออกครับ เราจะทำนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ทำยังไงกันดีครับ ตอนนี้ปิดขวางถนนทั้งสี่เลนเลย ใจกลางเมืองครับ
งานเกิดงานงอก
รถใหญ่ผ่านไม่ได้แล้วครับตอนนี้มาได้เฉพาะรถเล็กครับมอเตอร์ไซค์
มาแล้วครับ
อ๋อเพราะมันวงเลี้ยวเยอะเกินไปครับทำให้โซ่ขาดโซ่หลุดได้ครับ
รถครับรถติดคอย
อืม ติดรถติดทั้งสี่เลนครับตอนนี้ทั้งขาเข้าขาออกนะครับตอนนี้กำลังจะ
รถจับทั้งสี่เลนทั้งไปทั้งมาเลย
ทดสอบขยับลองเดินอีกครั้งครับ ทีมงานโอ้รถยกครับ นี่ เจ้าหน้าที่ปิดถนนอยู่ครับตอนนี้ เอายังไงดีครับ
รถ
ได้ทำการต่อสู้แล้วครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะทำ
มาละ
อืม นี่นะครับ เราพามาดูใกล้ๆเลย อ๋อ เจ้าหน้าที่กำลังจัดการใหม่ครับอ่า ลองดูครับ
อ่า
รถติดทั้งขาเข้าขาออกครับนะครับประมาณอีกห้าสิบเมตรจะถึงปากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอืม ได้เกิดเหตุตรงร้านแสงทองใบนะครับร้านทองแสงทองใบครับ
อ่าปฏิบัติการจะรอดไหม
อ่าตอนนี้ อ่าตรวจสอบดูครับตอนนี้อ่า
จะรอดหรือร่วง
โอเคจะไปได้ไหมยังไงอ่าลองดู ตอนนี้รถติดเยอะกลางเมืองครับ อ่า จะลองทำการขยับดูอีกครั้งครับผมว่าจะเป็นยังไง
จะรอดหรือร่วง
อ่าครับผม จะทำการขยับรถอีกครั้ง
อ่าปีนฟุตบาทขึ้นไปเลย
โน่นะครับรถติด บอกได้เลยว่ารถเยอะมากๆติดไปถึงคลองตันนะครับ อ่า เริ่มทำการขยับทีละนิดครับ
อ่าสำเร็จแล้ว
ขยับไปแล้วขยับไปแล้วอ้าวลองดูครับเอา ต้องปีนฟุตบาทครับไม่งั้นไปไม่ได้ครับต้องปีนฟุตบาทถอยหลังก็ไม่ได้ครับต้องปีนฟุตบาทขึ้นไปเลย
ไปได้แล้ว โอเค โอเคขอจบคลิปครับ
อ่า เป็นยังไงครับ ค่อยๆเลื่อนไปทีละนิดทีละนิด โอ้โหผ่านไปได้ครับ อ่าเรียบร้อยแล้วผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมตอนนี้รถผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยแล้วครับผมสวัสดีครับ